พี่อ่ะเบิ้งเทียดให้เบิ้งเนี่ย
บาทเขาพูด
นั่น
เอาไอ้แนวนั่นเดี๋ยววะ เม็ดอัน
ไป
เม็ดอันเขียวอาจารย์
ไม่ยังก่อน
เม็ดอันซ้อนเขียวอ่ะ เหลือสองในสิ
มันที่เหลือพอ
ในทานตะวันคนอีสานเขาเรียกกันในอะไรวะ
ทานตะวันแล้ว
ในท่านแต่ว่าเนี่ย
ผมมีซับ
มีเสื้อประจำ
ผมมีซับเฉพาะบอกว่า
บักทานตะวัน
เป็นขั้นเกี่ยวเป็นขั้นเกี่ยว
มันหุ่นไว้แล้ว
เองยังเรียก ทานตะวันเลย
มัน
อยู่ซื้อเนี่ยมือ
เอา
เกียร์ไอ้กูเนี่ยปิ้วหากูเนี่ย
เล่นละบ่
นี่แหละ
เอาแม่อ้วม
ใจเย็นนะ
นี่เกียร์ว่าเปลี่ยนแล้วนี่เนาะ
มาเปลี่ยนแล้ว
เบิ่ง
ได้กินดีไหม
ตัวใด
ถือสองซะเนาะ
กูยานอยู่แสดงมา
ถือสองแล้วถืออีกหมากหนึงความหนาไปยี่แหลมเจ้าข่อยบอกไว้ก่อนนะ
บื้อเอาสามบ่
อุดดากเด้อุดดากต่อไปเลยน่ะอุดดากต่อซ้ายต่อขวามันน่ะ ว้าเขาเข่าฮอตเนี่ยเออ
ออกไปหุ่นก็ได้
เอออุดดากกันแหละต่อซ้ายต่อขวานั่นล่ะ
แล้วก็กินแล้วเนาะ
เออนั่น
กินแน่น่ะมึงกินแน่น่ะถือกินแน่น่ะ
ให้เขากิน
เอ้า
ต่อเนี่ยเข่าฮอต
ใส่
ต่อต่อก่อนแบงไปยวม
ใส่
นี่ละหมากเนี่ยเขาเอาต่อก่อนเลยแบง
เอาไปนี่เขาสิไปใส่
นี่ดี
เอา มึงข่อยเจี๊ยเจ้ามือเนี่ย
นี่ดีมักยาง
บ่ชนะจังมือไรก็ได้
นั่นที่ถามว่าไปใส่บ่กินทำไมกินพ่อมัน
ไปใส่
นี่ดี
ที่สองว่ะ
ท้องละบาท
โอ้ตายตามช็อต
เอามาช้องอ่ะ
แม่สองอ่ะ
สองดากคงมีเด้
นี่ดี
อ้วม
เฮ้ยอ้วมเลยอ้วมเลยได้กินฟรีการว่าอ้วมมีตายางบ่มีเขาไหลกินก่อนว่ะ
อะไรกัน
มันก็ทั้งหมดลบอยู่แล้วหมดเลย
ไปตั้งคุณเลย
ลบซ้ายลบขวาเอา
ได้ฟรีมันนี่แหละตัวนึง
อย่าว่าไปไว้ดิ
ก็ได้
กินข้อมัน
กินคอมึงฟรี
ไปของวัดไปของวัดไปได้กระเทียหรอ ไปของตานี่ละเออ
กินดิ กินทำไมอุ้ยตาบดอยู่นี่
สายปลาแดก
เขาล็อกนั่นแหละ
เอาล็อกไว้เลย
ล็อกไว้
เอา
ยา
ตายสองเลยตายสองอ่ะ
มือไว้อ่ะมันเห็นมันจะขา
มาเจอมีเลี้ยงตายสองแล้วครับ
กินเลย
เลี้ยงว่าบอก
กินฮอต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 
เฮ้ยมาเลย โอ้ยเบื่อจังเลย
ที่เขากินบ่โอ้ตาย
เขามาจับหน้ามาเลยมาเอาเนาะ
ตาย
ทั้งหมดสี่มือผมมีของจับเว้ย
เออเว้ย
โอ้ย
พ่อใหญ่แหลมยังกันไว้อยู่เลยเมื่อกี้โอ้พ่อใหญ่อยู่ใส่
อยากเขาจับมาของว่างแล้ว
ปันนะเดินมาฮอดได้ตีมวยเดี๋ยวนี้
กันไว้เหรอ
เอากิน
เดินมาฮอดได้ตีมวยนี่ไหม
กินกินกินมากินเลย
เฮ้ย
โอ้ย จะมามูกูบอกว่าสะดวกมาเล่นหมากฮอสเล่นตีมวยกัน
กิน กินอีกทำนี่ก่อน
โอ้เขาจะกินพี่เด้อ
ฟรีอยู่แล้ว
อันนั้นสาม
กลับมารถ
กินพี่
ออกมาได้เลย เสียฟรีซะ
บ่มีดอก
บ่มีดอก
มา
สามยา
ออกมา อีกสองก็เอาแล้ว
ปล่อยมัน
กินก้อยมันบ่ใส่สมนี่
ปล่อยบักนาวซะ
เปียกมัน
กัน
กัน
ใส่เปลือกมันใส่พร้อม เส้นขมเส้นสม
เจน
โอ้หลับ
เจนต่อทีเฮ้ยเดี๋ยว
ต่อกินเขาฮอต
ให้มันไปรถไปยังเฮ้ยเขาฮอตคนเฮา
ขาบ่วะแล้วเขาได้เขาฮอต
ขาแม่
ขาไผ
ขาแม่
ไปรถ
ขาได้ก็เขากินสองหมด
เอา
ออกมามาหอดออกมา
เพิ่นจอบจะกินแล้วเนี่ยน่ะเพิ่นจอบกินแล้ว
เอาสามแถวเนี่ยสามแถวเรื่องเนี่ย
เขาไล่กินแล้ว
กินซะเป็นอย่างตัวหนึ่ง
กินใส่
ยังหิวเด้อเพิ่นยังอยู่เสียเด้
เขาแย่หันจูเวิร์ด สองตัวนั้น เขาแย่หันเขากินฮอตต้องไปไปเฮ็ดเลย
เข้าไปเป็นอย่าง
ไปไหน
ไป
โอ้ย
โอ้ดีแท้ดีแท้ออกมาแม่พายุว่ามีการนั่นน่ะเล่นกลางน่ะ บ่แม่นบ่เกี่ยวออกมาวะ บ่เกี่ยวออกมาเนี่ยนะ
มันเสียทาแล้วกูกินต่อต่างหาสามหมด
ตัว
ไปเขาฮอตมาห้อง
ไปเลยแล้ว ก็หยุดยังไงมั้ง
รวมขาอะไร
ไปสองกินสอง
กินสอง
พี่ปล่อยบ่
เอาสองเลยนะ
เออ
เขาฮอตไหม
เจ้าบ่ได้กินสองเนี่ยเจ้ากินหนึ่งเนี่ย
กินหนึ่งก็พอแล้ว เขาฮอตไหมอยู่จออยู่หุ่นไหม
มันจะหาทางไหนจังดิ อันนี้
อันมา
เอาฮอตกินคอมัน กินคอมันโลด
กินคอมึงโลด
เสื้อเป็นเพียง อ่ะเด็กินทำไมตอนนี้เอาตัวนี้กินก่อน
โยนใส่เลยวะ
โอ้
เรียก
เห็นบ่
ไป
อยู่ว่าแต่ข่อยไม่ขอกินสอง
แล้วแต่ มาไวเหรอ
เอากิน
เดี๋ยว
เอา ไปตามแผนวะ ตามแผน
เขียนมีดาบ
มับ เอากิน
ก็แล้วแต่ มันคือบ่มาตามแผนเขาวะ
เขาอันไปหมดเลยเลยนะ เขากินนี่ได้เลย
เฉยบ่ปาก
เขากินนี่
เอาแล้วแต่
เขากินสอง
เอาดูมีตัวอย่างนี่เนาะ
ไปลบ
เอาไปนี่มันมาหัง เอาได้กินบ่วะ
เอา วิเคราะห์ไปผิดพลาด เครียดนี่ละ ไปเอาพันซื่อๆเรื่องน่ะ เอาไปเอาพันซื่อๆเนี่ยดื้อๆเนี่ย
จะเป็นยัง
แก่สอง แก่สองเลยว่ะ ลบมือเอา
ไหมเขาฮอตไหม
เมื่อกี้ไปลองแยกลอง น่าจะซูซีได้มา
แย่ไหมแย่ไหมสอง
ขามบ่ได้เดี๋ยวขามบ่ได้แล้วมึงอ่ะ
แย่ไหม
ยังไง ปั๊บ ก็หนีบอกอีก
ที่ไปใส่มันย่างมาดิ้นรนซื่อๆมันเข้าไปยังมุมแท้นี่มันดีตามฟัง
เนี่ย ไม่ต้องอะไรขามฟังได้
เอาฮอตข่อย
เขากิน โอ้มาคอดกับซองมา
กิน
คิดว่ามันสิชนะอยู่
โอ้ผ่านนิดเดียว
โอ้ยอย่าใส่คำมานิด
แล้วมือเนี่ยนะพุทธตะมา
โอ้ย
เอา เอาดิ กิน เอา โอ้หมากสามเหลี่ยม หอมจุ๋ยเลย กินสองละขึ้นมั่วซั่ว คอยบอกแล้วเด้อ มับ เอาเมียนี่ดีอ่ะ เอาไป กันสนุก บ่เขาแก่บ่จัน เก็บนะฮานั่น เอากลับไปแง่ห้อง
เก่งมานี่แล้วต่อนี่บ่
บ่ผมสิปล่อย3-2
มานี่
ก็แลกมัวซั่วเลยเหรอ
มึงไว้สองเหรอ ไว้สอง
เอากิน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 อยู่แล้ว
ขาวัดเอา
ไปเอาบ่เป็นหยัง
กินสอง กินนี้ กินอีก
กินแล้วเนาะ
กินอีกนี่ตัวเนี่ย
เขาฮอต
กินนี้ เก้ารอด
หักขา
เอามาได้ในเขาฮอตอยู่นี่แม่
ฮอตมึงตัวนี้
บ่ได้เนี่ยเขาฮอต
ยังไม่ได้เขา
ฮอตเจ้านี่เป็นบ้านนี่ข่อยเขาก็กินเขากินเจ้าว่างันนี่แม่
กูก็เสียเปรียบตัวนั้น
เอ้าข่อยจะไปหาขาข่อยเองเลยข่อยก็เขากินหมากนี่เจ้าเนี่ย
มันกินตกพี่แล้วบ่แม่นบ่
บ่นี่แม่หมากนี่แม่กินตัวนี้
พลาดแล้ว มันตัน
โอ้จะได้กินกัน ไม่หวานนี่หาขาไข่ ไปอ่านไม่ขาดแล้ว หมดหลาย เอา <laughs> ตอน
ยามเพิ่นสิชนะเพิ่นคือดอก อันนี้แต่เพิ่นสิแพ้
ยังจะจับมัวตัวนี่ล่ะ เอาละ เอา นี่เอาแม่ เหมือนไรเหมือนไร เฮ้ยคุณเห็นไหม คุณมาถูกจังหวะจริง
ยามเพิ่นแพ้นะเงียบเฮ้ยมึงเอาของกูไปเสียตัวหนึง
ๆนี่เดี๋ยวไม่
ไม่น่ากูแพ้